สวัสดีครับ พบกับป๋าต้นในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับบอลเต็งสเต็ปสามทีเด็ดบอลวันนี้ก็จะมีเวเนเซียเจอกับเวโรนานะครับเจนัวเจอกับมอนซาแล้วก็เบอร์ลี่เจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์แนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากร่วมสนุกกับ ลาลิก้าเบ็ดนะครับก็แนะนำลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับซึ่งเป็นลิงก์ปลอดภัยนะครับเป็นลิงก์ ไลน์ แอด แอดไลน์มาก่อนนะครับแล้วก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์แนวทางในวันนี้กันเลยดีกว่า วิเคราะห์คู่แรกนะครับก็เป็นคู่ของเวนิสเจอกับเวโรนานะครับผลงานการพบเจอมาในครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นเวโรนาที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวนิสนะครับได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเวโรนาก็ชนะได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เรียกว่าตลอด สาม เกมหลังที่พบเจอมาเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของเวโรนาที่คว้าชัยได้ทุกเกมนะครับ โดยทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเวนิสเนี่ยนะครับพวกเขาไม่ชนะใครมาแล้ว สี่ เกมติดต่อกันในลีกนะครับก็มีเกมที่เสมอกับปาม่า หนึ่งหนึ่ง นะครับแพ้กับอินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง เสมอกับเอมโปลี หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กับนาโปลี หนึ่งศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างฝืดนะครับในตลอด สี่ เกมหลังที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างเวโรนานะครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็คว้าชัยได้เพียงหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามนะครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยก็โดนลาซิโอนะครับบุกมาถล่มถึง ศูนย์สาม นะครับก่อนหน้านั้นก็พ่ายกับนาโปลี สองศูนย์ นะครับมีเกมที่เสมอกับอูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ นะครับเรียกว่าสามเกมหลังของเวโรนาผลิตสกอร์ไม่ได้เลยนะครับทีมเจ้าบ้านเนี่ยว่าห่วยแล้วนะครับแต่ทีมเยือนอย่างเวโรนาเนี่ยห่วยกว่านะครับถ้ามองจากผลงานแล้วนะครับโดยวันนี้นะครับราคาเนี่ยเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเวนิสนะครับที่เปิดมาต่อในเรทราคาปปนะครับปปนะครับวันนี้ค่าน้ำไหลลดมาหรือว่าไหลเพิ่มขึ้นจ่ายเท่ากันนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับคู่นี้เนี่ยนะครับเป็นการโคจรกลับมาพบกันของสองทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางทั้งคู่นะครับโดยฝั่งของเวเนเซียเนี่ยนะครับผลงานในบ้านห้าเกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างเวโรนาเนี่ยผลงานนอกบ้านห้าเกมหลังสุดของพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สองนัดนะครับโดยเรทราคาเนี่ยเปิดไว้เจ้าบ้านเป็นเรทราคาปปนะครับป๋าต้นแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่ทีมเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพราะทีมเยือนอย่างเวโรนาเนี่ยนะครับฟอร์มค่อนข้างฝืดเลยจะเห็นอย่างชัดเจนว่าตลอดสามเกมหลังในลีกเนี่ยพวกเขาผลิตสกอร์ไม่ได้เลยสักเกมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบุกมาเจอกับ เอ ซี เวนิสนะครับที่กำลังหลังชนฝาที่อยู่ในโซนท้ายตารางแบบนี้ต่างก็ต้องการแต้มนะครับเพื่อหนีจากโซนนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าเวนิสเล่นในบ้านนะครับหรือว่าเวเนเซียนะครับเรียกเวนิสก็ได้หรือว่าเวเนเซียก็ได้นะครับเล่นในบ้านนะครับยังไงก็น่าจะมีลุ้นกว่าอยู่แล้วนะครับราคาปปค่าน้ำไหลลงแบบนี้นะครับแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่ เอ ซี เวนิสนะครับหรือว่าเวเนเซียนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของเจนัวเจอกับมอนซ่านะครับโดยผลงานการพบเจอมาในครั้งล่าสุดเป็นทางด้านของเจนัวที่บุกมาเฉือนเอาชนะมอนซ่าได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของมอนซ่าที่บุกเฉือนเอาชนะเจนัว สามสอง นะครับเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างก็แพ้เกมในบ้านทั้งคู่นะครับสำหรับสองเกมหลังนะครับโดยผลงานของทีมเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับห้าเกมหลังสุด นะครับในลีกเนี่ยคว้าชัยได้เพียงสองนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองอย่างเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้กับโรม่า สามหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะปาม่า หนึ่งศูนย์ เสมอกับเลเช่ ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับทางด้านของเจนัวส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างมอนซ่านะครับห้าเกมหลังของพวกเขาคว้าชัยได้เพียงหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่อย่างเกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็บุกไปแพ้กับโบโลญญา สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเอาชนะฟิออร์ได้ สองหนึ่ง นะครับ ก็มีแค่เกมนี้เกมเดียวที่ชนะนะครับนอกนั้นเนี่ยก็แพ้มาหมดนะครับไม่ว่าจะแพ้ไกอารี่ หนึ่งสอง แพ้ปาม่า สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กับยูเว่ หนึ่งสอง นะครับสำหรับทางด้านของมอนซ่านะครับถ้าดูที่ผลงานแล้วไม่ค่อยต่างกันเลยมากนะครับแต่ทีมเจ้าบ้านเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับต้องบอกเล็กน้อยกระจิตลิดนะครับโดยวันนี้นะครับราคาเป็นทางด้านของเจนัวที่เปิดมาต่อในราคาครึ่งลูกนะครับแต่ขณะนี้ราคาได้มีการไหลลดมาเหลือเพียงราคาปปเท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่แปลกเพราะว่าเจนัวเนี่ยนะครับมีฟอร์มที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับวันนี้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับเปิดมาต่อนะครับก็ถือว่าไม่แปลกนะครับซึ่งเจ้าถิ่นอย่างเจนัวนะครับผลงานในบ้านห้าเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็คือนัดล่าสุดที่ชนะปาม่าไป หนึ่งศูนย์ แมตช์นี้เตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของมอนซ่านะครับทีมที่มีผลงานนอกบ้านเลวร้ายมากๆเพราะว่าไม่ชนะมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับเรทราคาเนี่ยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับที่เปิดมาต่อราคาปปเรทราคาแบบนี้แนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์จะดีที่สุดนะครับเพราะมองว่าเจนัวเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับและเกมเหย้านัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งคว้าชัยชนะมาได้หมาดๆอีกด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากมอนซ่าที่เล่นนอกบ้านได้อย่างเลวร้ายนะครับดังนั้นมองว่าเจนัวน่าจะปิดจ็อบสามคะแนนในบ้านได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เจนัวนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็เป็นคู่การพบกันระหว่างเบิร์นลี่เจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับโดยผลงานการพบเจอมาในครั้งล่าสุดเป็นเบิร์นลี่ที่บุกเฉือนชนะลีดยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเมื่อเกม สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นลีดที่เอาชนะเบิร์นลี่ สามหนึ่ง แต่ตรงนี้มองข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่าผ่านมานานแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทั้งคู่ต่างก็เล่นในแชมเปี้ยนชิพทั้งคู่นะครับโดยผลงานการพบเจอมาในครั้งล่าสุดคู่นี้ผลิตเป็นสกอร์ต่ำนะครับวันนี้ก็มีวี่แววค่อนข้างสูงที่จะออกสกอร์ต่ำเช่นกันนะครับโดยเบอร์ลี่ของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์เนี่ยนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะพีมัตได้ด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ โอ้โหนะครับก็ทำได้ไม่เลวนะครับสำหรับเกมนั้นเรียกได้ว่าผลิตสกอร์แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับยิงโหดเหมือนโกรธเมียนะครับส่วนเบอร์ลี่ของกุนซือดานิเอลฟาเก้เนี่ยนะครับก็ เพิ่งจะเปิดลังเชือดให้กับนอริชซิตี้ สองศูนย์ ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าลีดเนี่ยนะครับมีเกมการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับสามเกมหลังเนี่ยเล่นในบ้านเก็บ clean sheet มาได้นะครับไม่ว่าเป็นศึก เอฟ เอ ครับนะครับที่ชนะฮาโลเกตทาวน์ หนึ่งศูนย์ นะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพก็เอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ สามศูนย์ แล้วก็เอาชนะนอริชซิตี้ สองศูนย์ โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับวันนี้เนี่ยราคาเป็นทางด้านของ ลีดนะครับที่เปิดมาต่อในเรทราคาปปนะครับราคาคงที่แต่ค่าน้ำจากตอนแรกจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับขณะนี้ได้มีการไหลเพิ่มมาเป็นเรทน้ำล้นนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับเรทราคาแบบนี้ป๋าต้นบอกเลยว่าไม่น่าเชียร์นะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าเรทราคาปปที่มักจะเข้าวินเนี่ยนะครับค่าน้ำต้องไม่ถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า แบบนี้นะครับต้องอยู่ที่เพียง ศูนย์จุดแปดสอง นะครับถึง ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับก็ต้องอยู่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับโดยวันนี้เบอร์ลี่เนี่ยให้ค่าน้ำมาที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับซึ่งไม่ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าเบอร์ลี่เล่นในบ้านนะครับก็น่าจะมีความมั่นใจถึงแม้ว่าลีดยูไนเต็ดในสามเกมหลังที่ผ่านมาเนี่ยจะทำได้ดีก็ตามนะครับแต่ก็เป็นผลงานการเล่นในบ้านเท่านั้นนะครับเกมเยือนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เบอร์ลี่เล่นในบ้านยังไงก็ขอมองได้เปรียบไว้ก่อนนะครับอยู่รองประคองตัวเนี่ยมีลุ้นได้สองมุมนะครับลุ้นได้ทั้งเสมอแล้วก็ชนะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ป๋าต้นขอเชียร์ไปที่เบอร์ลี่นะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของเวเนเซียพบเวโรนานะครับคู่นี้ราคาปปขอเชียร์ที่เวเนเซียนะครับคู่สองคู่ของเจนัวพบมันซ่าคู่นี้ปปเช่นกันนะครับให้เลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เจนัวนะครับคู่สามคู่สุดท้ายคู่ของเบอร์ลี่พบกับลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ราคาปปขอเลือกอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายเชียร์ไปที่เบอร์ลี่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงทัศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้นหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยครับ